ากรากไม้อีกตัวหนึ่งที่ดังมาในช่วง 2-3 วันนี้มากๆเลย
อะไรล่ะ
คือมะม่วง มันมีสองแง่ที่ดัง
คือ
แง่หนึ่งคือมะม่วงเอามาเททิ้ง
นี่ก็เป็นหนึ่งในมาแรง
<laughs> กับมะม่วงอีกอันหนึ่งเป็นชื่อที่แบบโอ้โหฟังแล้วเตะหูมากใครก็เลยอยากจะลองกินกลายเป็นมะม่วงที่ใครก็อยากกินหาซื้อแทบไม่ได้นั่นก็คือมะม่วงจิ๋มละมุน
ยังไง คุณ
ฉันว่าคุณคงเล่าไปแล้วดิฉันว่าคุณคงเล่าไปแล้วว่ามันมีที่มายังไง
ผมอะเล่าไปแล้วแต่คือตอนแรกอะตอนที่ผมเล่าผมจำได้วันนั้นเป็นผมกับคุณธนัญญาแล้วก็มานั่งแล้วก็แบบว่าเอ๊ะปรึกษาคุณธนัญญาว่า เราพูดได้ใช่ไหม
ได้เพราะว่าชื่อที่มานั้นเล่าให้ฟังอีกทีเผื่อว่าเมื่อวันศุกร์ใครพลาดไป ก็จะมาจากเจ้าของสวนเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นสามีภรรยากันภรรยาเขาชื่อคุณจิ๋ม
อ่า
แล้วเขาทำต้นมะม่วงเนี่ยต่อหลายกิ่งหลายพันเลยในต้นเดียวแล้วมันก็มีอยู่กิ่งหนึ่งคุณผู้ชมที่มันอร่อยกว่ากิ่งอื่นเขาก็เลยตั้งชื่อให้สมกับความละมุนที่มันได้มาว่าจิ๋มละมุนกลายเป็นว่าชื่อนี้เนี่ยฮอตฮิตติดหูขึ้นมาในทันทีทันใดผู้คนแห่กันโทรไปแต่ว่าไม่มีจะขายให้แล้วเพราะว่าของมันออกมาน้อยมากๆวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปเจาะสัมภาษณ์มาเลยนะคะบอกว่าไหนมาออกเมืองไทยใหญ่อุดมหน่อยสิว่าที่มาที่ไปและข้าวของต่างๆที่เราอยากจะนำมาเสนอช่วยขายเนี่ยมันยังพอขายได้อยู่หรือเปล่านะคะยังมีของให้ขายไหมพาไปเลยค่ะรายการเมืองไทยใหญ่อุดมนะคะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านขายปุ๋ยเคมีชื่อชาญวิทย์การเกษตรนะคะอยู่ที่บ้านแพ้วค่ะในตำบลสวนส้มจังหวัดสมุทรสาคร
ฮะ ครับ
ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ยเขาเป็นสวนมะม่วงนะคะโดยที่สวนมะม่วงของเขาจริงๆปลูกอยู่หลายพันแต่หนึ่งในนั้นที่กำลังสร้างชื่อมากก็คือจิ๋มละมุนจ้ะ
ยังไงเนี่ย
คุณชาญวิทย์สุขชัยศรีและคุณสุนิสาสุขชัยศรีสองสามีภรรยาเป็นเจ้าของสวนนี้ คุณสุนิสาเนี่ยนะคะที่เดินนำอยู่ในภาพเนี่ยชื่อเล่นชื่อคุณจิ๋มก็บอกว่าคุณจิ๋มเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ปลูกมะม่วงมานานเนี่ยก็เวลาไปไหนมาไหนไปเที่ยวที่ไหนไปเจอต้นมะม่วงที่ไหนก็ซื้อกลับมาเก็บกลับมาเอามาต่อยอดเสียบพันธุ์กันไปเรื่อย
ฮะ
มีอยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นมะม่วงแฟนซีก็เอาหลายสายพันธุ์มาเสียบยอดในต้นเดียวกันนี่แหละ
ครับ ฮะ
ก็มีทั้งเขียวเสวยน้ำดอกไม้ฟ้าลั่นน้ำดอกไม้เบอร์สีเขียวใหญ่งามเมืองย่านะมีพันธุ์จากญี่ปุ่นก็มีนะแดงญี่ปุ่นสเปนโอ้โหมันรวมกันชาติกันอยู่ในนี้แหละแต่ว่ามันมีอยู่กิ่งหนึ่งต้นอื่นเนี่ยเขาแก่กันหมดแล้วเก็บกินหมดแล้วมันมีอยู่ต้นหนึ่ง
สารพัด แล้ว
กิ่งหนึ่งมันไม่แก่สักทีหนึ่ง
อ้าวยังไงล่ะเนี่ย
3-4 เดือนเนี่ยเก็บไม่ได้เลยเฮ้ยอ่ะก็เลยเอากระดาษมาห่อเอาไว้ไหนๆมันยังไม่แก่ก็ห่อมันไว้ก่อนผิวมันจะได้สวยๆแมลงวันได้ไม่มากวน
ครับ
ปรากฏว่าพอวันเวลาผ่านไปเขาทำสวนมะม่วงฟ้าลั่นใช่ไหมเขาก็ให้ปุ๋ยให้อะไรปกติไอ้ตัวเนี้ยมันก็โดนปุ๋ยไปด้วยมันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เรื่อยๆจนกระทั่งมันแก่ได้ที่ก็เก็บมาชิมโอ้โห
อือฮึอือฮึ บอกว่า
มันอร่อยนุ่มละมุนน้ำก็เยอะแป้งก็ไม่มีคนที่ชิมเนี่ยถึงกับพรรณนาออกมาว่าแหมทำไมมันหวานนุ่มละมุนขนาดนี้
แม่
ก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราตั้งชื่อไหมเราตั้งชื่อไหมชื่ออะไรดีนะชื่อรสละมุนเหรอแหมมันไม่คือเอาอย่างนี้แล้วกัน
ว่า
ตามชื่อเจ้าของสวนดีกว่าพี่ชื่อจิ๋มใช่ไหม
ก็เป็น
จิ๋มละมุนไง
นี่แหละนี่อันนี้บอกเลยนะว่านี่คือหลักการตลาดที่แบบว่าถ้าตั้งชื่อให้มันเตะหูเนี่ยยังไงคนก็แบบโหยหาว่ามันคืออะไรนะ
ก็ถูกใจเลยพอไปออกตัวโชว์ตัวที่งานนะคนเขาเห็นป้ายชื่อเท่านั้นแหละกรี๊ดกราดกันใหญ่โทรเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะขอซื้อกันตั้งแต่1กิโลไปจนถึง50โลบ้างก็บอกว่าขอ100โลอ่ะ
โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเป็นล่ำเป็นสันเลยนะเนี่ย
แล้วถามว่าคุณพี่เขาจะเอาที่ไหนมาให้ขายเขาก็บอกว่าของมันไม่พอนี่มันปลายฤดูมะม่วงด้วยตอนที่ไปขายที่แรกที่เปิดตัวโลละ70 เชื่อไหม
หนูได้ราคานะ
มีคนให้ราคาแพงกว่านี้ด้วยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีขายอ่ะมัน
ไม่มีของ
ไม่มีของนะคะตอนนี้เนี่ยนะอยากจะขายฟ้าลั่นมากกว่าจิ๋มละมุนเนี่ยไม่มีของแต่ฟ้าลั่นเนี่ยแก่คาต้นไปเนี่ยแก่กว่าเจ้าของแล้วเนี่ย คือมันไม่มีใครจะซื้อเลยเนี่ยฟ้าลั่นเนี่ยช่วยอุดหนุนฟ้าลั่นแทนได้ไหมนะคะตอนนี้ฟ้าลั่นโลไม่ถึง2บาทเลย
เออ โอ้โห
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงอะไรก็แพงต้นทุนทั้งนั้นก็เลยบอกว่าถ้ายังไงช่วงนี้อุดหนุนฟ้าลั่นไปก่อนก็ได้นะคะส่วนจิ๋มละมุนเนี่ยนะคะคงจะต้องรอกันสักนิดนึงเทคนิคการกินจิ๋มละมุนให้อร่อยเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะต้องมีการ
ครับ ครับ
กินในช่วงเวลาที่เหมาะสมกินตอนยังไม่สุกดีนักมันทานได้ทั้งดิบทั้งสุกนะแต่ถ้ามันจะให้อร่อยเลยเนี่ยมันต้องกินตอนใกล้สุกปากตะกร้อก็คือแก่จัดนะคะส่วนของเนื้อเนี่ยจะฉ่ำ
ยังไงล่ะคุณ อืม ครับ
ส่วนของเปลือกเนี่ยจะหนาถ้าปลอกออกมาเนี่ยถ้าไปใกล้เปลือกมันจะแข็ง
อ่าฮะ
แต่ถ้าเผื่อตัวเนื้อมันจะหวานหอมละมุนนะคะเคยเอามะม่วงจิ๋มละมุนไปชั่งอ่ะ
แล้ว
เคยได้สูงสุดต่อลูกอ่ะ1 โล 4 ขีดเลยนะ
ป๊าด ลูกใหญ่เด้
ลูกใหญ่อลังการมากนะคะกินปุ๋ยอร่อยไปเลยอ่ะลองไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
อ
ภรรยาผมชื่อจิ๋ม แล้วน้องที่ชิมอ่ะมันกินแล้วมันบิ้วอารมณ์มันได้อารมณ์อ่ะมันก็บอกเออหนูรู้แล้วมัน สมควรตั้งชื่ออะไร ก็เลย ตั้งชื่อว่าจิ๋มละมุน ก็เลยเป็นสาเหตุของชื่อ ตั้งแต่วันนั้นมา เคยเปลี่ยนเป็นรสละมุนเพราะว่าโดนโจมตีแต่คนที่เคยรับประทานเขาบอกไม่ได้ต้องใช้ชื่อเดิมมันถึงจะมาตรฐานดี
เห็นไหมให้ภรรยานำเนี่ยดังเลยถ้าเผื่อบอกชาญชัยละมุนอาจจะยังไม่ได้
ชอบนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องใช้ชื่อของภรรยา
จะกุ๊กละมุนไกด์ละมุนก็ไม่ได้เหมือนกันต้องจิ๋มละมุนนะคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยอย่างที่คุณอภิญญาบอกไป
ค่ะ
มันมีอยู่สองฝั่งหนึ่งในมาแรงทั้งคู่เลยเมื่อสักครู่นี้จิ๋มละมุนไปแล้ว อันเนี้ยคือก่อนหน้าเนี้ยเรื่อง